BTC มีการพาดหัวข่าวจาก Bloomberg ว่าซื้อได้แล้วหรือยังนะครับผมอ่านดูคร่าวๆนะนี่คือการพาดหัวข่าวของ Bloomberg นะบอกว่า Bitcoin ณจุดนี้คือจุดที่ right time นะจุดที่ดีที่จะซื้อแล้วหรือยังผมอ่านจบเสร็จเนี่ยมันไม่ได้ข้อสรุปหรอกเพราะว่าบทความพวกนี้เขาก็ไม่ได้จะสรุปฟันธงไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนะครับเอาเป็นว่าอ่ะโดยสรุปแล้วกันนะฮะก็จะมีนักวิเคราะห์บางคนเนี่ยมองว่า BTC เนี่ยน่าจะถึงจุดยอดละน่าจะต้องมีการย่อหน่อยเพราะว่ามัน price in หลายๆเรื่องไปหมดแล้วมองไปแล้วเนี่ยก็ถึงแม้จะมี halving มันก็ยังไม่เท่าไหร่นะฮะก็ต้องมีการย่อบ้างนะฮะในขณะที่บางคนก็มองย่อลึกๆเลยในขณะที่บางท่านเนี่ยก็มองเรื่องของยังไงก็ไปต่ออีกนะครับเพราะว่ายังเก็บกันไม่ครบเลยนะครับแล้วก็ยังมองว่า Fund Manager ทั้งหลายเนี่ยมีการ allocate หรือการโยกย้ายการเก็บสินทรัพย์เนี่ยมาเก็บ BTC กันเยอะขึ้นนะครับแล้วก็มีคำแนะนำว่าให้เก็บยาวไปถึงดูนะดูตัวเลขนะอาจจะเก็บยาวไปถึง 5% ถึง 10% allocation ว้าหมายความว่าอะไรหมายความว่าพอร์ตก่อนหน้านี้มีเท่าไหร่ไม่รู้แต่ว่าจะโยกมาเก็บ BTC เนี่ย 5% ถึง 10% นะครับก็ต้องบอกว่าโห 10% นี่ตัวเลขโคตรกาวBlackRock เนี่ยยังเก็บไม่ถึงเลยนะครับถ้าอยากจะเอาเก็บถึง 10% เนี่ยโอ้โหเยอะแค่ไหนนะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะเมื่อไหร่ก็ตามเนี่ยถึงจุดที่เขาพอใจในการเก็บเนี่ยมันต้องมีการ rebalance เนาะก็จะมีการ TP กันบ้างจุดนั้นอาจจะต้องมีการย่อกันบ้างนะเพื่อนๆยังไงก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมข่าวแต่ว่าเอาเป็นว่าเขาก็มีการวิเคราะห์แบบนี้แล้วกันว่าอาจจะมี Fund Manager อีกหลายคนที่เก็บนะและเป้าในการเก็บเนี่ยมี 5-10% เลยนะก็นอกเหนือจาก BlackRock เองคนอื่นยังหลายคนก็ยังไม่ได้เก็บนะก็อาจจะมีตลาดตรงนั้นอยู่มั้งนะฮะ JP Morgan ครับมีการออกมาแซะอีกแล้วนะ JP Morgan ก็ประมาณนี้แหละนะครับบอกว่า unrealistic to expect Bitcoin to match gold within investor portfolio นะครับต้องบอกว่าเอ้ยมันโคตรจะไม่ realistic เลยนะโคตรจะแบบไม่ยืนอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงเลยนะที่จะคิดว่า Bitcoin เนี่ยจะไปเทียบเท่าเทียบชั้นกับทองแล้วก็นักลงทุนเนี่ยจะไปเก็บBitcoin ให้เหมือนกับเก็บทองมันโคตรจะไม่ realistic เลยนะไม่มีพื้นฐานความเป็นจริงเอาซะเลยนะนี่คือสิ่งที่น่าสนใจผมไม่ได้สนใจหรอกเรื่องของ BTC จะไปเทียบชั้นกับทองหรือเปล่านะครับแต่ว่าเราเริ่มเห็นคอนเทนต์แบบนี้อันนี้คือผมอยากชี้ให้เห็นเนาะคอนเทนต์ประมาณนี้แหละทองทอง BTC BTC ทองทองคุณรู้สึกไหมว่าคุณได้เห็นคอนเทนต์แบบนี้บ่อยขึ้น เราฟังข่าวผมดูข่าวเนี่ยหัวข้อทองกับ BTC เนี่ยมันเริ่มถูกเอามาเปรียบมวยกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันก็เหมือนกับนิกกี้เฮลลี่นะที่ยังไงก็แพ้คุณโดนัลด์ทรัมป์อยู่แล้วเนี่ยแต่การได้เกาะกระแสไปเทียบชั้นกันไปเรื่อยๆเนี่ยมันถูกสร้างชื่อขึ้นเรื่อยๆนะเพราะว่าเมื่อ BTC เนี่ยถูกเอามาเปรียบเทียบกับทองอยู่เรื่อยๆเนี่ยคนทั่วไปก็จะเริ่มแบบหรือว่า BTC มันก็เริ่มเทียบกับทองได้แล้วจริงๆว่ะหลายๆหลายๆอย่างมันก็ยังตามอยู่นะครับแต่ว่าหลายๆมุมก็น่าสนใจแล้วกันนะอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งแล้วกันที่เอามาฝากกันนะข้างล่างก็ไม่มีอะไร